สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patty of Thailand นะคะ วันนี้แพทจะพาไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งค่ะ ที่สัตหีบแถวแถวบ้านแพทนะคะ ไปกันเลยจ้า ดีจ้าทุกคน แพทก็มาถึงทางเข้าแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นค่ายทหารนะคะ เป็นศูนย์ฝึกทหารใหม่ตรงบางสะเลนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก่อนเราจะเข้าไปเราต้องแลกบัตรประชาชนตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ ข้างในมีอะไรบ้างก็แบบตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จุดแลกบัตรประชาชนนะคะ ทุกคนแลกฝั่งนี้พอเวลาขากลับ เราก็ไปแลกบัตรคืนฝั่งทางโน้นนะคะ ทุกคน เคจ้าโหแพทคิดถึงมากคิดถึงสมัยวัยเด็กเนาะ มานี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ จนโตจนแก่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในค่ะนู่นเราขี่เข้าไปข้างในนู้นนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ เริ่มแบบมากันละ ไปกันจ้าฝนไม่ใช่อุปสรรคในการท่องเที่ยวนะคะทุกคน <laughs> ฝนตกจ้า แต่ทุกคนก็ยังสนุกกันอยู่เลยส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะคะทุกคน ตรงนี้เนาะ ที่มากัน แล้วก็คนไทยบ้างอะไรเงี้ยเนาะ นานๆจะมีทัวร์เกาหลีมาที ทัวร์จีนมาทีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนาะ เขาจะเที่ยวแบบธรรมชาติอะค่ะทุกคน เพราะในนี้มันจะมีลิง มีลิงบนภูเขาให้ดูนะคะทุกคน ลิงจะลงมาจากเขาเนี้ยนะคะ แต่ตอนนี้คือมันมีหมาเนาะ ลิงมันก็จะกลัวแล้วก็ไม่ลงมา คือเมื่อก่อนตอนแพทเด็กๆมาก็คือจะมีลิงวิ่งลงมาแย่งขนมกินตรงนี้นะคะ ตลอดเลย แต่แพทก็ชอบนะ เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์นะทุกคน เที่ยวกับธรรมชาตินี่คือแบบ มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจเนาะ ฝนตกจ้า แต่ทุกคนก็ยังสนุกกันอยู่ ยังเล่นน้ำ ยังมีเจ็ตสกี ยังมีอะไรกันอยู่นะทุกคน <laughs> ก็จะมีที่พักด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นหาดปิดเป็นเกาะที่ปิดนะคะทุกคนก็คือหลังจากหกโมงเย็นไปเขาก็ห้ามคนเข้าออกนะ ถ้าใครแบบว่าเช่ารีสอร์ทที่นี่ก็หลังจากหกโมงเย็นไปก็คือออกออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ก็จะมีทหารดูแลอยู่เนาะตรงนี้ แต่ว่าตอนกลางคืนคือสนุกมากเลยนะคะทุกคนสมัยแพทเป็นวัยรุ่นแพทเคยมาตั้งแคมป์กันเนาะ คือสนุกมากเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดูดีกว่าเดิมหน่อยก็คือ มีนักท่องเที่ยวรู้จักเยอะมากแล้วก็มากันเรื่อยๆนะคะทุกคน อู้แบบ ขนาดฝนตกนะเนี่ย ขนาดฝนตกนะเนี่ย ปกติน้ำทะเลที่นี่จะใสสวยมากเลยนะคะทุกคน ขนาดฝนตกยังมีคนนะคะ ซื้อบัตรเข้า ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนจะมีค่าเข้า ห้าสิบ บาท แล้วเราก็แลกบัตรประชาชนข้างนอกแล้วก็เข้ามานะคะ อืม น้ำทะเลใสมากนะคะทุกคน ขนาดฝนตกนะเนี่ย นักท่องเที่ยวก็ลงเล่นน้ำค่ะ <laughs> ไม่แคร์ฝนเลยค่ะ สนุกค่ะ เพราะว่าชายหาดเขาทรายมันจะนุ่มมากเลยนะคะทุกคน ทรายมันจะเป็นทรายเม็ดเล็กๆอะค่ะ คือนุ่มเท้ามากเลย ถ้าเป็นแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ มันจะไม่มีที่นั่งเลยนะคะทุกคน ตรงเนี้ยคือคนเยอะนะ ต่างชาติก็แบบทยอยมาเรื่อยๆนะ เป็นความทรงจำดีๆของแพทนะคะที่นี่ เป็นหาดที่มีความทรงจำที่ดีมากๆตั้งแต่เด็กจนอายุ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ ทุกวันนี้บางทีแพทก็แอบแอบมาคนเดียวค่ะ มารื้อฟื้นความทรงจำที่ดีเนาะ เก็บบรรยากาศ เนี่ยค่ะ ขนาดฝนตกนะเนี่ย ทุกคนก็ยังลงเล่นน้ำ เพราะว่าน้ำมันใสมากนะคะ ทุกคน น้ำมันน่าเล่นมาก เดี๋ยวเดี๋ยว สมัยเด็กน้อยแพทจะคิดว่าที่เนี่ยเป็นเกาะแก้วพิสดารนะคะทุกคน <laughs> ก็คือแบบว่าเป็นความแบบความคิดแบบเด็กๆอะเนาะสมัยเด็กน้อยอะ คือถ้าได้มาที่นี่คือโอ้ยฉันต้องได้เป็นนางเงือกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็น เหมือนเกาะอะค่ะทุกคนเป็นหาดแบบหาดลับแบบเล็กๆเนาะบางคนก็ไม่รู้จัก บางคนก็รู้นะ ส่วนมากอะ น้ำใสมากเลย น่าเล่นนะคะ ฝนเริ่มหยุดแล้ว เนี่ยนะคะ แพทก็นั่งโง่ๆจิบกาแฟคนเดียว ไปเลยจ้า ชิลๆไปเลยจ้า นึกถึงวัยเด็กมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม อืม ที่พัก แล้วก็ร้านอาหารนะตรงนี้ ไปทางนู้นก็จะมีมุมร้านกาแฟนะคะ แต่ตอนแพทเด็กๆอ่ะ คือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคน ป๊าป๊าพามาเที่ยวก็คือแบบว่า เงียบมากนะตรงเนี้ย เผลอแป๊บเดียวแพทอายุ สี่สิบสี่ แล้วนะคะทุกคน <laughs> แต่ก็มีต่างชาติรู้ เยอะขึ้น แล้วก็มากันมากขึ้นนะคะทุกคน ทุกคนจะหนีความวุ่นวายแบบรถติดอะไรแบบนี้มาตรงนี้กันหมดนะคะ ตรงนี้คือแบบ เป็นเหมือน private นะคะทุกคน เป็นแบบ เหมือนหาดส่วนตัวน่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ เพราะว่าเขายัง แบบว่า ยัง ยัง ยังดูแลแบบเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบภาพเดิมๆไว้อยู่อะค่ะ ไม่ได้มีสิ่งอะไรเข้ามาแบบ เปลี่ยนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังเดิมๆอยู่ อย่างต้นไม้ อย่างทราย อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ว่า เป็นการที่ดูแลรักษา อนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนเนี่ย น่าเที่ยวค่ะทุกคน ถ้าใครแบบ อยากมาเที่ยวแบบหาดแบบส่วนตัวส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย คือมาที่นี่ได้นะคะ หาดทรายแก้วจะอยู่ตรง ศูนย์ฝึกทหารใหม่สัตหีบนะคะ หรือว่าเขาเรียกกันบางสะเลเนาะ เพราะว่ามันจะขึ้นตำบลบางสะเลเนาะ ทรายสวยนะคะทุกคน ทรายแบบนุ่มมาก เวลาเราเดินเท้าเปล่านะ มันจะนุ่มเท้ามากเลยนะทุกคน ทรายมันไม่หยาบ โอ้ย น้ำทะเล ดู แอบดูผู้ชายเล่นน้ำนะคะ แพท <laughs> แพทเธอร้ายมาก แอบดูผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ขนาดฝนตกนะเนี่ย ทะเลยังแบบ ใสสวยนะทุกคน แจ่มมากเลย สวยค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวละ เดี๋ยวแพทจะเล่นน้ำสักหน่อยแล้วก็กลับนะคะทุกคน <laughs> นี่เลยจ้า อืม สวยอ่ะ ขนาด ฝนตกนะเนี่ย คิดว่าน้ำจะไม่ใสซะแล้ว แต่น้ำยังใสอยู่เลย น่าเล่นมากจ้ะทุกคน โอเคจ้าทุกคน แพทได้โอกาสเล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน แพทขอจบคลิปกับวิวสวยๆ ที่หาดทรายแก้วนะคะทุกคน สวัสดีจ้า